ศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารประธานสงฆ์เมตตาเจิมแผ่นศิลาฤกษ์จากนั้นกราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูประยุทธ์ขันติกุลรองเจ้าคณะอำเภอฮอดท่านอาจารย์พระมหาพึกษ์ประภัสโล อาจารย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระธาตุศรีจอมทองผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองท่านพระครูปัญญาวรธรรมวิเทศวัดสันไก่แจ้ท่านพระมหาธวัชชัยธรรมกุศโลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองทั้งหมดยืนตอกไม้มงคลที่แผ่นศิลาฤกษ์ประธานทอดกฐินโดยคุณแม่รัตนมหาอุบาสิกาคุณแม่ดร.พรทิพย์โรตการคุณดุษฎีโรตการ คุณแม่สมศรีปุรานิคุณแม่สมศรีชัยสุริยะเทพกุลคุณเฮรพงศ์ปุรานิธีคุณศรีจันทร์ปุรานิธีคุณพิญญาภักดิ์ปุรานิธีคุณอภิรดีปุรานิธีคุณแม่ชุติยาใบเงินคุณพ่อโสพลคุณธนิกาประยุทธพงศ์คุณธงชัยรอดนิกรคุณเดชศักดิ์ตันติวงศ์คุณแม่ชีกนกศรีสิทธิชัยแม่ชีอารีแม่ชีปิมปา วัดปัญญาวุฒารามคุณคณิตอิรนพไพบูลย์ดาบตำรวจไพศาลพุทธหมอกนายกเทศมนตรีเทศบาลท่าข้ามนายไพศาลตาวันผู้ใหญ่บ้านกองหินคุณธนกรคุณจทาทิพย์เพ็งถมยาสกุลคุณเกศรโพธิรัง คุณแม่การะเกศสุดารัศมีโพคินคุณหานทาธรรมคุณแม่แก้วคุณสรามุตเลืองนุชทั้งหมดนะอาจจะได้ร่วมกันตอกไม้มงคลและวางแผ่นศิลาฤกษ์บัดนี้ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้เมตตาเจิมแผ่นศิลาฤกษ์เป็นมงคลปฐมฤกษ์เบื้องต้น จะได้วางไว้เพื่อหมายเอาจุดนี้เป็นที่ก่อสร้างภัตตศาลาคุณแม่ดร.พรทิพย์โรตการอุปถัมภ์ พวกเราก็ประนมมืออธิษฐานนะบัดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณได้เจิมแผ่นศิลาฤกษ์เป็นมงคล ศิลาแปลว่าแผ่นหิน วางไว้อยู่บน อิฐเงิน อิฐทองอิฐเงินอิฐนาคพร้อมกับตอกไม้มงคลจำนวน9อย่างไว้ 1 มีไม้ราชพฤกษ์หรือไม้คูณทิศอัคเนย์หมายถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนา เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำชาติไทยนะ สองไม้ขนุนทิศเหนือหมายถึง หนุนให้ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จเกื้อกูล ไม้ชัยพฤกษ์ทิศตะวันออกหมายถึงการมีโชคชัยชัยชนะไม้ทองหลางอยู่ศูนย์กลางหมายถึงการมีเงินมีทองไม้ไผ่สีสุกทิศพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือหมายถึงมีความสุขไม้ทรงบาดาลทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหมายถึงความมั่นคงหรือทำให้บ้านเรือนหรือวัดวาอารามมั่นคงแข็งแรงไม้สักอยู่ทิศทักษิณทิศใต้หมายถึงความมีศักดิ์ความมีเกียรติไม้พยุงทิศหรดีหมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้นและไม้กันเกลาอยู่ทิศปัจจิมป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ครับต่อไปกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เจ้าคุณ พระอาจารย์ทุกรูปนะครับไปวางศิลาฤกษ์ร่วมกันครับ จากนั้นคุณแม่ดร.พรทิพย์โรตการกับคุณดุษฎีโรตการพร้อมคณะที่เอ่ยรายนามไปทั้งหมดนะจะได้ร่วมกันตอกไม้มหามงคลนะ โยมแม่ลูก คุณดุษฎีโรตการจะได้พาคุณแม่ ทุกท่านเลยนะเดี๋ยวเราลุกต่อกันเลยนะคุณแม่คุณพ่อธีรวงศ์แม่สมศรี โอ้แม่ศรีจันทร์ปุรานิพี โยมพี่แล้วก็รายนามของเจ้าภาพที่เอ่ยนามไปเมื่อกี้นะทั้งหมดเลย เชิญชวนขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ท่านอาจารย์เจ้าคุณจะตอกไม้มงคลพระสงฆ์ทั้งมวลจะได้สวดชัยมงคลคาถา
9 อันทำไม9 อัน
นี้ พระสงฆ์ทั้งมวลสวดชัยมงคลคาถาบัดนี้จะได้ตอกไม้มงคลแล้วนะ
ชยันโต โพ ธิยา นันทิวัตโน เต ภวันตุชโย โห ชยสุชยมังคะเล อปลาจิตตังบังเก สีเส ปฐวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาปะปะโต ปโม ตติสนา ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเย ยังพระ มาจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทาทินาปทาทินานิกตวานะลพันตันเทปทาทิเนชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโน เอ วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิโป คะเลอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปา ตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปเน ติเตปทาทินาปทาทินานิกตวานาลพันตานเทปทาทิเนชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
คะเล
อปราชิต
ปาลังเกสีเส ปทวิโปคะเล
ขอเชิญคุณโยมพ่อโสพลยุทธพงศ์
อภิเส
ท่านแม่ชีกนกศรีสิทธิชัยนะ
เก สัพพพุ ทธานังอาคาป โต
คุณแม่ยอดเจเกอร์นะฮะ
ปโม ทติสุนาหาตังสุมังค
โยมแม่กมลวันนะฮะ
ลังสุป ภา
โยมแม่กมลวัน
ตัง โสโหทิตังสุขโนสุโมโห
โอโต
โต
จะสุเย
จะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกา
ทังพระม จา โยม ต้อนะโยมต้อสิทธิพงศ์
ย กรรมังวา
โยมต้อเชิญโยมต้อ
กัมมังปทาขิ
ทินังปทาคินังมโน
มโน
กร
กัมมัง
รม ปเน
ทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตาเทปทาขิเต
ทิ โยมแม่แสงจันทร์
ช ยันโต
นะ
โพธิยาโม
โยมแม่แสงจันทร์เลยนะแม่แสงจันทร์มา
เล สักยานังนันทิวั
นันทิวัฒ
ฒโน
โน เอ
เอ
วัง
วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
ท่านวิศวกรสราวุธ
คะเล อป
วิศวกรสราวุธมา
ราชิตปาลังเกสีเสปทวิโป
โยมมาเลย วิโภคะเล
คะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตานเหปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุ
ทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกตวะนลพันตานเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโม เลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังหะเลอป
ท่านแม่ชีวรรณาพระนำ
ราชิต ปัลลังเกสี
มาตอกไม้หน่อย
เส ปทวิโป
แล้วก็แม่ชีวัดพระธาตุอีกท่านหนึ่ง
คะเล อภิเส
ออกมาสองท่านเลยแม่ชีวรรณาแล้วพาแม่ชีมาอีกท่านหนึ่ง
เก สัพ พพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
ตัวแทนคณะช่างฟ้อน
คลังสุปภาตังสุโห
คณะระมิ่งเชียงใหม่ตัวแทนอีกสองท่านนะ
ติตั งสุขโน
ตัวแทนคณะช่างฟ้อนเอาอาวุโสสุดนะใครอายุมากสุดออกมาสองท่านนะ
สุโมโห โตจะโสเยทังพระมจา
ตัวแทนคณะช่างฟ้อนนางรำสองท่าน
ริโสป ทา อินังกายกรรมังวาจา
พอบอกว่าอายุมากสุดมานี่ไม่มีใครลุกมาเลยนะ
กัมมังป ทาทินังปทา
ตัวแทนช่างฟ้อนนะมาสองท่านอาวุโสสูงสุดสองท่านมา
ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวะ
โยมแม่อิ่มบ้านกองหินนะ
นะละพันตาเท
โยมแม่อิ่มบ้านกองหิน
ปทาทิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยา
ตัวแทนคณะศรัทธาบ้านตาลหนึ่งท่านนะ
นังนันทิวัฒโน
ตัวแทนคณะศรัทธาบ้านตาลหนึ่งท่าน
เอ วังตวังวิชโย
ช่างพรผู้ก่อสร้างนะช่างพร
โห หิช ยา สุชยมังคะเล
มาเป็นสิริมงคลหน่อยจะได้เต็มที่
อป ลา จิตปาลังเกสีเสปัทวิโป
เนี่ยตมา
คะเล
โยมแม่นวลตา
อภิเส เก
โยมแม่นวลตานะ
สัพพพุทธานังอา
มาแม่ออกมา
คาป โต
ลุงนุกแม่ยุพินออก
ปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตัง
มาคู่เลยมาคู่เลยนะ โยมนุกแม่ยุพิน สุโหทิตังสุขันโน
สุขโน สุโมโห
สุโมโห
โตจะโสเยทังพระมจาริสุปทากินังกา
ทีมงานเท้าทั้งสี่มาจะครบทั้งสี่เลย
ยกัมมังวาจากัมมังปทากินาปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาป
ทีมงานเท้าทั้งสี่มา
ทากินานิกตวาน
แม่แก้วมา
รพันตาเท
แล้วทีมงานเท้าทั้งสี่ลุกมาเลย
ปทากิเน ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปลังเกสีเสปทา วิโภคะเล อภิเส
ท่าทรายวัฒนายาวัฒนาขึ้นมา
เก สัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาอาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระม
พี่ออย ลูกสาวแม่ยอดมา
จา ริสุป
คณะศรัทธามาเลย
ทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินาปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเทปทา ขิเนชยันโตโพธิยาโม
โยมชิชนกอ่อนกำผล
เล พยานังนันทิวัฒ
โยมชิชนกอ่อนกำผล
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
นั่งไหน
แม่สุนาทาทองแม่แสงจันทร์
ลาจิต ปาลังเก
มาเลย
สีเสปทวิโบคะเล
แม่นา แม่สักคน
อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปะโตปโมทันติสุนาคาตังสุมาคาลังสุปภาตังโสโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาลิสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง บัดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้วางแผ่น อิฐ อิฐทองอิฐเงินอิฐนาค ก็จะได้มั่นคงรากฐานของบ้านคืออิฐนะการก่อสร้างทุกอย่างอิฐเป็นสิ่งก่อสร้าง วันนี้ท่านเจ้าคุณได้วางเป็นปฐมฤกษ์เป็นมหามงคล ศรัทธาญาติโยมเราก็อธิษฐานเอาเน้อ เมื่อวางแผ่น อิฐ ทั้งหมดเรียบร้อยก็จะได้นำแผ่นศิลาฤกษ์วางไว้บนแผ่นอิฐ เพื่อความเป็นมงคล แล้วจากนั้นจะได้ทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้ เป็นอันเสร็จพิธีวางศิลาฤกษ์ วันนี้พวกเราได้ร่วมกันเป็นมหามงคล อาศัยเอาบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ครูบาทองสิริมังคลมหาเถระ บารมีแห่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ แล้วบุญของคุณแม่รัตนมหาอุบาสิกา ดร.พรทิพย์โรตการกุดุษฎีโรตการ คุณแม่พรทิพย์โรตการคุณดุษฎีโรตการลุกขึ้นเลยนะอาจจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์แล้ว เชิญทุกท่านคุณพ่อธีรพงศ์คุณแม่ศรีจันทร์คุณแม่สมศรี คุณพ่อโสพลคุณแม่ธนิกาประยุทธพงศ์ หลวงพ่อพระครูประยุทธ์ขันติคุณรองเจ้าอำเภอฮอดพระมหาเถระนะพร้อมด้วยคณะศรัทธา บัดนี้พระศาสนายุคกาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงมาแล้ว 2567 แผ่นศิลาฤกษ์ลงวางเป็นปฐมบุญสร้างภัตตศาลาณบัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
ปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเตป
บัดนี้แผ่นศิลาฤกษ์
ทาคิเน ช ยันโต
ได้วางไว้เป็น
โพ ธิย โมเลสักยานังนาทิวาทโนเอวัง
สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตาเทปทากิเนชวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต พวกเราสาธุดังๆนะ สาธุ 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 วันนี้พิธีวางแผ่นศิลาฤกษ์เป็นปฐมบุญสร้างภัตตศาลา คุณแม่ด็อกเตอร์พรทิพย์โรจการอุปถัมภ์ เป็นก็เป็นอันเสร็จพิธีลำดับต่อไปเราจะ